จะดำเนินคดีกับบุคคลและสื่อที่ทำให้เกิดความเสียหายทุกคนทั้งทางแพ่งและทางอาญาจนถึงที่สุดจบแถลงข่าว
ถูกดำเนินคดี
ลองลองขยายให้หน่อยได้ไหมมันเสียหายยังไงยัง
ไม่เข้าใจค่ะ
อะไรอะครับ
ไงอะครับ
ไม่เข้าใจค่ะ
เป็นจุดที่เราบอกว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะครับ
มันเสียหายยังไงครับผม
เราก็อยากจะรักษาสิทธิ์ในส่วนที่เราสามารถรักษาได้
เนื่องด้วยขณะนี้ศาลชั้นต้นศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้มีคำพิพากษาคดีอยู่ระหว่างการอุทธรณ์ซึ่งคดียังไม่ถึงที่สุด และปรากฏตามสื่อต่างๆแล้วนั้น ปรากฏว่ามีบุคคลและสื่อจำนวนมาก มีการออกสื่อซึ่งทำให้นายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพ รวมทั้งทีมทนายความที่รับผิดชอบคดี ได้รับความเสียหาย ในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสีและทีมทนายความผู้รับผิดชอบคดี ในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากนายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพ จึงขอแถลงข่าวให้บุคคลและสื่อ ในการเสนอข่าว หรือแถลงข่าวไม่ว่าในกรณีใดๆ ที่ทำให้นายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพรวมถึงบุคคลในครอบครัวของนายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพและทีมทนายความที่ทำคดีได้รับความเสียหาย นายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพรวมถึงทีมทนายความ ที่รับความเสียหาย ที่รับผิดชอบคดีจะดำเนินคดีกับบุคคลและสื่อที่ทำให้เกิดความเสียหายทุกคนทั้งทางแพ่งและทางอาญาจนถึงที่สุด จึงแถลงการ มาให้ทราบโดยทั่วกันทนายความผู้รับผิดชอบในคดี สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบแถลงข่าวครับ ขอบคุณมากครับ
แค่เนี้ย
ทำให้ได้รับความเสียหายไงพอจะอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า
คำว่าเสียหายก็คือเสียหายนะครับ อย่าขยายความเราจะแค่นี้แหละ
พฤติการของการที่บอกว่าสร้างสร้างความเสียหายเนี่ยคือทั้งบุคคลและสื่อเนี่ยคือทำยังไงนะคะ
เป็นเออ
ที่เรารู้สึกว่ามันได้มันได้รับความเสียหายพฤติการเขาเป็นยังไงคะ
อันนี้ไม่ไม่ขอขยายความแล้วกันแล้วก็แถลงแถลงประมาณนี้ ทุกคนรู้กฎหมายอยู่แล้วล่ะ
มีสื่อจำนวนเยอะไหมคะที่ที่จะถูกฟ้องอะค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ยังตอนนี้เราเรายังมันยังเปิดเผยไม่ได้ เรากำลัง
รวบรวม
รวบรวมอยู่นะครับ
มีกี่คนแล้วมีกี่สื่อครับที่ที่เราคิดว่ามีการจะทำให้เราเสื่อมเสีย
ก็ก็ก็บอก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  ท่านท่านก็รู้อยู่แล้วนะใครพูดยังไงทำยังไง ท่านรู้อยู่แล้ว ตอนนี้เรายังเปิดเผยไม่ได้แล้ว เรายังไม่ตั้งต้นเลย แต่ว่าเรายังเก็บข้อมูลอยู่ขนาดนี้นะฮะ
มีอะไรจะบอกมากกว่าว่ามากกว่าที่จะมีการแถลงการสั้นๆนี้ไหมครับ
ก็ ก็ก็เอาเอาเอาตามคำแถลงการนี้แล้วกันนะครับนะ
ถ้าเกิดทางสื่อออกมาขอโทษหรือหรือชี้แจง
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ว่ากล่าวใครนะ
อ่า
ใครทำอะไรก็รู้ในใจอยู่แล้วแหละ
อยากฝากเตือนไหมคะว่าถ้าทำแบบนี้
ก็เตือนแล้วไงฮะนี่
ไม่หมายถึงว่าทำแบบไหนถึงจะเข้าข่ายที่ว่าจะถูก
ลองลองขยายให้หน่อยได้ไหมมันเสียหายยังไง
อะไรอะครับ
ไม่เข้าใจ
เป็นจุดที่เราบอกว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะครับ
ตามที่ทนายท่านแถลงนะคะ ก็
มันมันก็ชัดนะที่แถลงไป
ทุกอย่างมันอยู่ตรงเนี้ยคือรายละเอียดทุกอย่างท่านทนายกำลังรวบรวมอยู่ ถ้าตรงไหนมันเสียหายเราก็ว่าไปตรงนั้น ตรงไหนไม่เสียหายเราก็ไม่ได้ไปว่าถึงตรงนั้น
แบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้
ก็เรากำลังรวบรวมทุกอย่างอยู่เพียงแต่ว่าแจ้งให้ทาง เอ่อสื่อแล้วก็โซเชียลที่เอาไปเล่นหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าตรงไหนมันเสียหายทีมทนายก็คือเราแจ้งล่วงหน้าไว้นะคะคือแจ้งให้รู้ว่าถ้ามันไม่เสียหายเราก็จะไม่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 สบายไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากว่ามันเสียหายเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายกันไป ในส่วนที่เราเอ่อสามารถจะทำได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ